สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster cast เกม Minecraft อีกเช่นเคยผมนะ หลังจาก part ที่แล้วเราก็ได้ทำการสำรวจอะไรเพิ่มเติมผมนะ แล้วก็เห็นตรงนั้นไหมผมทำเพิ่มมาผมนะ หลังจาก part ที่แล้วผมบอกไปใช่ไหมว่าก่อนนู้นแม่งต้นไม้เยอะ เราจำเป็นต้องไปหาต้นไม้ที่เกาะนั้น ผมก็เลยทำสะพานขึ้นมาผมนะนี่เป็นไง สะพานหินครับผมนะ ต่อจากเกาะนี้ไปเกาะนู้นนะผมนะ ผมจะไม่ต้องกด spacebar รัวๆว่ายน้ำข้ามไปข้ามมาทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยอ่าเป็นไง สุดยอดนะ ถ้างั้นก็ part นี้เราจะรวบรวมไม้กันก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าเกาะนู้นมันขาดแคลนไม้มา ผมก็เลยมาที่เกาะนี้ เพื่อที่ว่าจะเก็บไม้เพิ่มแล้วก็มาเริ่มกันเลย แล้วก็หลายท่านก็บอกมานะว่า meta ตอนนี้ของ Minecraft คืออาวุธขวานมันแรงสุด แรงกว่าดาบสิ ผมก็เลยว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราอาจจะ ทำขวานเงินด้วยก็ได้ เพราะผมก็ชอบใช้ขวานมากกว่าดาบอยู่แล้วที่พูดตามตรง ที่ใช้ดาบเพราะว่าตั้งแต่สมัยก่อนคนส่วนใหญ่เวลาจะโจมตีอะไรเขาใช้ดาบใช่ไหม แต่ว่าเมื่อท่านบอกว่าขวานแรงกว่าแล้วอะไรแล้ว ผมก็จะใช้ขวานกันไม่มีปัญหา แต่ตอนนี้ขอใช้ขวานตัดไม้กัน <laughs> นี่ครับผมนะเกาะนี้ไม้บานเลย และเกาะนี้พอเดินไปสักแป๊บนึงก็เข้าสู่โซนหินเนี่ยผมนะ วัตถุดิบอะไรที่เกาะนี้ค่อนข้างจะโอเคมาก อืม เดี๋ยวผมจะรวบรวมไม้อีกสักนิดนึงก่อน หาได้ง่ายเลยผมนะ ได้ไม้มาเยอะด้วย แล้วเดี๋ยวเราก็น่าจะไปทำการหาเหล็กหรือว่าลง ใต้ดินต่อผมนะสำรวจใต้ดิน เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเป้าหมายหลักของเราคือการสะสม advancement ซึ่งตอนนี้เราต้องทำก็คือไปตักลาวา ก็คงต้องขุดลงไป ลึกๆถึงจะเจอลาวาให้เดา แล้วก็ต้องทำ pickaxe เงินทำโล่โอเค แล้วก็เออต้อง ทำ obsidian อะไรด้วย งั้นเราก็ไปทำกัน แต่ก่อนจะลงไปก็คงต้องเตรียมคบเพลิงหรือว่าอาหารอะไรไปด้วยผมเนี่ย อาหารไม่ค่อยพอแล้วผมไปได้ฆ่าสัตว์เพิ่ม ฆ่ามากๆโดยที่ไม่ เลี้ยงใหม่เลยมันจะหมดไหมเนาะเสียวหมดไม่มีอะไร <laughs> ชั่วไปผมก็ไปหาปลาก็ได้ดีกว่า <laughs> ถ้าสัตว์หมดก็หาปลาก็ได้อะไรอย่างนี้เออ แล้วก็ผมอยากจะลองทำอย่างหนึ่งทำได้ใช่ไหมแคมป์ไฟครับผมนะ เออ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงลองทำแคมป์ไฟด้วยกันปั๊บ มา มาวางไว้ที่แถวบ้านเรานี่แหละ วางไว้ตรงไหนดีตรงนี้ก็แล้วกันข้างเตียง วางแคมป์ฟ้าอ้าวว่างเย้ เฮ้ยเท่นะเอ แคมป์ไฟครับผมนะ เวลาจะใช้งานมันกดโอ้โหโดน damage ด้วย โอเคผมนะเราสามารถล่อศัตรูเข้ามาแคมป์ไฟได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราอยากย่างเนื้อทำไงอะ มันกดคลิกขวาไม่ได้เหมือนเตานะเออพูดถึงเตาแล้วหลายท่านก็บอกมาผมนะว่าเตามันมีสองแบบ ก็คือแบบธรรมดากับแบบทำอาหารจริงๆมันมีแบบทำแร่ดีด้วยโอ้ชิต <laughs> ดังนั้นผมจะทำเตาแบบทำอาหารเน้นทำอาหารก็แล้วกันหลายท่านบอกว่ามันเรียกว่า smoker แล้วมาลองทำ smoker กันดีกว่า นี่ smoker ผมนะเตานี้ที่หลายท่านบอกว่ามันเอาไว้เน้นทำอาหารเป็นหลักจะเร็วผมก็จะทำไว้เลยก็แล้วกัน อันนึงเป็น furnace ธรรมดาอีกอันนึงก็คือ smoker นี่ smoker ก็เหมือนกับเตาธรรมดาทุกอย่างแหละมันแค่ทำอาหารได้เร็วขึ้นเอาไว้ทำอาหารตรงกลางคือ smoker มันยังมีอีกอันนึงผมไม่แน่ใจว่ามันทำยังไงเอาไว้ทำแร่เป็นหลัก เหมือนผมจะมีวัตถุดิบไม่พอที่จะทำมั้งน่าจะ แล้วก็โล่ด้วยผมนะจะว่าไปเหล็กอะ เหล็กอ่าเอาเหล็กมากัน เราจะทำ pickaxe เงินกันเลยแล้วกัน pickaxe เงินนะผมนะทำตาม advancement ปึ๊บได้มาแล้วอืมขึ้นมาแล้วผมนะแล้วก็โล่เก็บไว้ใช้โล่ก็ทำจาก plank ซึ่งผมก็มีเยอะอยู่ ทำโล่มาแล้วเย่ได้โล่แล้วผมนะ let's go โล่นี่เอาไว้ตรงนี้เลยก็ได้อืมมือซ้ายใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเราค่อยถือขวานก็ได้ ตอนนี้ advancement จะเป็นไงขอดูหน่อยโอ้ก็แยกมาแล้วผมนะนี่ต้องเอา diamond มาทำเกราะ diamond แล้วก็ enchant item ไอการ enchant item พูดตามตรงว่าผมก็ลืมหมดแล้วทำไง อ๋อไม่ได้ทำแค่โล่นะเราต้องป้องกันด้วยโล่ด้วยก็แปลว่าเดี๋ยวต้องรอใครมายิงก่อน แล้วก็อีกอันนึงที่ต้องทำคือจะเป็นอ่ะเดี๋ยวก็ไปมันเย็นแล้วนอน จึงนอนไม่ได้เหรอ บอกว่าก่อนคืนนี่ยังไม่มืดเดี๋ยว ต้องรอแม่งตกดินไปสักนิดไงอ่าโอเค ถ้างั้นผมก็ทำถังน้ำไว้ก่อน เราจะทำถังน้ำไว้ผมนะเพราะว่ามี quest ต้องไปตักลาวาใช่ไหม แล้วก็ผมก็อาจจะตักน้ำไปเลยเพื่อที่ว่าถ้าเจอลาวาแล้วก็จะได้ทำ obsidian แต่ผมก็ต้องมีไอ้นั่นนี่หว่า อ่า ที่ขุดเพชรถึงจะตัก obsidian ได้ดังนั้นไม่ต้องรีบกันเลยมั้งแต่ตักไว้ก่อนก็ไม่เป็นไรหรอก มืดยังเนี่ย ก็ไปเออคบเพลิงทำให้มันแถวนี้สว่างขึ้นเยอะเลยนะถือว่าดีใช้ได้โอเคงั้นเราก็ไปตักน้ำเตรียมไว้ก่อน เปลี่ยนให้เป็น obsidian ได้แหละแต่ว่าน่าจะขุด obsidian ไม่ได้ เพราะว่าโอ้ โอ้ ตักน้ำมาแล้วมันเอาไปทำอะไรได้ด้วยอ่ะ เอาไปทำอะไรอ่ะเนี่ยผมนะ cauldron เอาไว้ทำอะไร cauldron ใช้เหล็กเยอะมากไม่กล้ากดไม่พอด้วยแหละประเด็นถึงจะอยากทำก็ตาม <laughs> อืม ไว้ก่อนละกันโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราก็ ทำคบเพลิงมาได้เดี๋ยวผมจะ ไปลุย dungeon กันต่อผมเนี่ยหวัดดีวัวพัวด้วยขวานหินหูตบทีปลิวไปไหนไปไหนอะไรไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งอย่างไวไปไหนก็เรียบร้อยจะไปไหนเล่าได้เนื้อมาใช่ไหมเนื้อย่างได้แล้วหวัดดีวัวต้อแอนต้อเรียบร้อยตีสองทีตายอู้ขวานแม่งแรงจริงครับผมนี่ ขออีกสักอันได้ไหม หมูหมูก็ได้ไหม <laughs> ดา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 โดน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 หญ้าไปโดนหนูไปไหนวิ่งวิ่งวิ่งก่อนดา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 เรียบร้อยโอเค ต้องให้วิ่งตาม อ๋อนี่ไงมันขึ้นเตาผิงอยู่เอ้ครบเมื่อกี้ตอนได้เนื้อหมูรู้สึกว่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้มามันขึ้น แคมป์ไฟอยู่เนี่ย เดี๋ยวไปลองดูว่ามันทำยังไงแคมป์ไฟกดคลิกขวาไม่ได้ มาแคมป์ไฟโอ้ยชื่ออยู่เข้าไกลมันก็ไหม้ตัวเฟน เราต้องถือเนื้อไปได้เดา อ่ะ แล้วไง อ๋อวางผิงอย่างนี้ได้งอ ได้สูงสุดสี่อันป่ะทั้งนั้น เออ งอนี่ผมนะอ๋อได้แค่สี่อันแล้วมันก็จะปิ้งเขาเรียกว่าปิ้งเนื้ออ๋ออย่างเท่ สมัยผมเล่นรอบนู้นไม่มีอะไรแบบนี้ผมนะเออ ที่เหลือก็ไปลอง smoker กันแล้วกัน อ่าชึบ วางนี่ไปแล้วก็ปั๊บใช้ smoker มันจะเร็วขึ้นแค่ไหนวู้เร็วมากเลยผมนะ ถ้าเน้นการปิ้งย่างอาหารนี่คือ smoker จะไวมาก น่าจะไวกว่าแคมป์อ๋อเสร็จแล้วนี่ก็ไวนี่แคมป์ไฟ เออ แล้วก็กินเลยแล้วกันอันนึง อร่อยเลยมีไส้ช็อกโกแลตเย่ เรียบร้อยเสบียงพร้อมคบเพลิงพร้อม อ่าอาจจะทำที่ขุดเพิ่มหรือว่าที่ขุดผมมีสองอัน อืม เอาไม้สักอันหนึ่งก็ไม่น่าจะเสียหลายอะไร ไม่ต้องถึงกับเหล็กก็ได้เอาเหล็กเก็บไว้สำหรับอ่าขุดอันที่มันสำคัญสำคัญ โอเค It's time for explore จะว่าไปเดี๋ยวเตียงมาด้วย <laughs> เกือบลืม ถ้ามันมืดจะได้นอนเลยอะไรอย่างนี้ มา let's go แล้วก็ตรงถ้ำที่ผมสำรวจรอบที่แล้วผมก็ทำการ ปรับแต่งให้มันเป็นอะไรที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นมาผมนะนี่ดู ผมได้สร้างบันไดลงไปเอาไว้ผมนะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องตกลงไปเกือบตายเหมือนรอบที่แล้ว เราแค่ลงตรงนี้ผมนะแล้วก็ลงไปสำรวจน้อ กแล้วก็ลงไปข้างล่างเป็นไง เตรียมตัวมาดีรอบนี้ผมเนี่ย มันเริ่มกลับมาแล้วผมนะความหรูหรารุ่งเรืองที่เคยมีมา ทีนี้เราก็จะลงไปผมเนี่ย ไปหาเหล็กเพิ่ม โชคดีอาจจะเจอเพชร ผมไม่รู้ละติจูดหรืออะไรนะผมก็จะลงไปเรื่อยๆแล้วกัน โอ้ไอ้นี่ copper อะ copper เอาจริงๆมันไม่ค่อยจะมีประโยชน์เลย <laughs> เจออย่างเยอะผมนะแต่ว่าไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็ไม่เก็บก็แล้วกัน ตรงนี้ก็คือจุดที่จะเจอเหล็กบ่อย แต่เราไม่ได้มาเน้นเหล็กมากจะลง โอเคทำเป็นทางลงไปแล้วเนี่ยคือแบบมันสยองมากเลยนะมันคือแบบ มันเป็นทางแปลกๆเหมือนตรงนี้มันเป็นเสาอะไรสักอย่าง ได้ยินเสียงน้ำอยู่จะว่าไป น้ำหรือลาวาวะ ผมได้ยินเสียงน้ำอยู่เนี่ย เอาเป็นว่าเราจะแปะอืมตรงนี้ไปกัน อ้อน้ำข้างล่าง โอเคมันหมายความว่ายังไงครับผมเนี่ย เราจะมาสำรวจถ้ำนี้กันอย่าง เต็มที่ในรอบนี้โอ้ฟักอืมเป็นเนินก็ไม่บอก เออ โอเคอ๋ออู้ท้องเหรออู้ เจอของแล้วผมนะโอเคเดี๋ยวทำทางขึ้นไปก่อน เมื่อกี้หล่นมาทางไหนตรงนี้เนาะ โอเคทำให้มันเป็นทางลงไปดีๆหน่อย เพื่อที่ว่าตอนขากลับได้กลับได้ง่ายขึ้นเอาอืมอ่ะ โอเค เราก็จะ เอ่อบึ๊กอืมโอเค ขุดลงไปตรงลงตรงนี้เลยก็ได้มั้ง ตรงกลางเนี่ยทำไมมัน มันมืดขนาดนั้นวะเนี่ย เราขุดไปทางนี้กัน ต้องค่อยๆไปอย่างรอบคอบผมเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวตกไปวัดด่า มันเหมือนเป็นเหวที่ไร้ คือถ้ากูตกลงไปกูตายไหมเนี่ย เหมือนเป็นเหวที่ไร้ ไร้ ไร้ที่สิ้นสุดมองไม่เห็นว่าจะลงไปถึงไหน สยองว่าแม่ง เฮ้ยจำไม่ได้เลยว่าสำรวจถ้ำแม่งสยองในขนาดนี้ โอเค ก็มาปิดน้ำเฉยเลยก็ปิดไว้ก็ได้นะ อืมปิดทางน้ำไว้ก็ได้ โอเค แล้วเราก็แปะตรงนี้อืมทางน้ำนี่ไม่รู้จะพาไปไหนน่ากลัวฟะ แต่ก็โอเคผมนะผมเจอไม่แน่ใจว่าต้องใช้เงิน ที่ขุดเงินในการขุดแม่งด้วยไม้ทอง ทองเอาจริงๆก็ไม่แน่ใจว่าจะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่าแต่ลองดู อะไรดูขุดยากเนี่ย เริ่มไม่แน่ใจแล้ว เดี๋ยวดิ ลองอันนึงก่อนแหละผมไม่แน่ใจว่ะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะเหมือนในอันแดงอ่ะที่ขุดด้วยอันนี้แล้วมันไม่ได้มันก็เลยไม่ได้อะไรเลยเสียไปฟรีหนึ่งบล็อก แต่มันก็ต้องลองดูป่ะวะ เออต้องใช้เงินขุดจริงด้วยอะไรอะไรก็ต้องใช้ pickaxe เงินเซ็งเป็ดจริง <laughs> โอเคถ้างั้นเราก็มาไม้กัน เฮ้ย pickaxe เงิน เย่จะได้เป็น glow ครับผมนะรอ glow ด้วยใช่ไหมเออ อย่างที่คิดนะผมนะว่าแร่ใหม่ที่ได้ในอัปเดตนี้คือมันจะกลายเป็นก้อนดิบก่อนเสมอ มันจะยังไม่เป็นอะไรที่เราใช้ได้ต้องไปหลอมไปอะไร ซึ่งมันก็ make sense อยู่แล้ว โอเคเราจะไปสำรวจข้างล่างนี่ไหมไม่กล้าลงว่ะมันอะไรอยู่เนี่ย ดูดิ ไม่สยองมากเลยอะข้างล่างมันคืออะไร เราไปทางนี้ก่อน <laughs> ไม่กล้าลงไปกว่านี้แหละ โอเคอู้เหล็กสวย เออ ซอมบี้ครับผมเนี่ยอืมมามีขวานเบส หรือมันหรือมันมืดแล้วไม่แน่ใจ โอ้ได้ Monster Hunter Advance นะผมนะเราจะฆ่ามันได้ เจอเหล็กด้วยผมนะสุดยอดมาก เราขุดเลยแล้วกันเอาเหล็กมา แกแล้วโอ้ยมันยังไงวะไอ้ห่านี่แม่ง โอ้โห อันตรายว่ะ โอ้ กรอช่วยผมใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้แม่ง creeper ระเบิดตรงหน้าดูรอดไม่ได้ยังไงวะเนี่ย มันมืดเหรอไม่แน่ใจผมลองนอนก็แล้วกัน พวก monster เริ่มโผล่มารัวๆแล้วผมเนี่ย นอนได้ใช่ไหมแปลว่ามันมืดจริงด้วยฮะเนี่ย แต่ในถ้ำมันไม่เกี่ยวป่ะว่ามันจะมืดหรือไม่ monster ก็โผล่ได้เรื่อย ไม่รู้แต่นอนไปก่อนมันนอนได้แปลว่ามันมืดดีแหละ เฮ้ยแม่งสยองว่ะ <laughs> ปกติการลงถ้ำมันสยองไงล่ะโอ้ข้างล่างไงข้างล่างขยับโอ้มีจากข้างล่างโอเค ก็แปลว่าข้างล่างมันมีพื้นที่ลงอยู่ เราขุดลงไปก็ได้นะจริงๆลองขุดลงไปดูแล้วกัน โอ้ยหาล่วง โอ้ fuck โอ้ fuck มองไม่เห็นโอเคเห็นละเออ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 มีโล่มีโล่โล่กันไงวะอ๋อนี่ไงฮึบมา เบสนี่สะท้อนใส่หน้า เบสอืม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 เอ้ยแล้วตัวใช้นี่ตัวใช้ขวานเบี้ยง แม่งกระเด้งใส่หัวตัวเองอย่างฮา <laughs> โอ้ กูจะกลับถูกไหมวะเนี่ยแม่ง ผมเหมือนอยู่ในจุดที่ไม่ควรจะมาเลยวะรู้สึกแปลกๆถ้ำแม่งแปลกขึ้นเยอะเลยปกติถ้ำมันก็จะเหมือนเหมือนกันนะเป็นบล็อกอะไรแต่นี่มันแลดูมันเป็นเส้นทางแล้วมันแลดูสยองเลย เรากำลังจะไปเจออะไรวะเนี่ย โอ้โหมากันแทบทุกที่ทุกทางแป๊บหนึ่งกูมีขวาน ยาวชิดอุ้ยแม่งตกแรงเฮ้ยจะว่าไปผมจะใกล้ตายหน่อยมันเลยวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ได้ได้ เออ อุ้ยหาจะตายเพิ่งจะเห็นมีสลามมีอะไรอีกโอ้แม่งเริ่มมารัวๆแล้วผมเนี่ย monster โผล่มาทุกที่ทุกทาง slime อะไรอีก what the fuck โอเคโอเค ผมว่าผมไม่พร้อมจริงว่ะ รู้สึกว่าตัวไม่พร้อมมากมันทำอะไรที่นี่อยู่เนี่ยมีสลง slime อะไรเนี่ย จิ้มแม่งโอเค โอ้ what the fuck เก็บของก่อนแล้วกันมันค่อนข้างจะแล เริ่มจะโผล่มาบานเลยวะ เสียวโว้ย ตอนแรกว่าจะมาสำรวจยังไม่เจอลาวาเลยจะว่าไปโอ้เจอเจอเหล็กครับผมนะ เสียวมากที่นี่ที่ไหนนี่มันอะไรกูจะกลับถูกไหมด้วยประเด็นนี้ <laughs> มาสลึกเชีย คืออย่างน้อยหาอยากจะหาลาวาให้ได้แล้วก็จะกลับแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ได้หวังอะไรมากมายแต่แม่งเอ้ยหาลาวาไม่เจอ แต่แต่ก็เจอเหล็กเรื่อยๆมันก็โอเคแหละ ประเด็นคือมันมอโอ้ แร่แดงโอเคเดี๋ยวเก็บไป เฮ้ย creeper หวัดดี bye ละ bye โอ้ยแม่งระเบิดไม่สนใจเลยจริง มันมืดเกินไปวะ โอ้ มีน้ำตรงนี้ เออ เอามาเออเอามาหกเสียนถ้ามันอะไรแดงๆเฮ้ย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 อะไรแดงๆอะไรแดงๆกูกูเสียวว่ะโอ้ what the fuck เอ้ยแข้งข่าวเหรอนี่เนี่ย อย่าเข้ามาด้วย เออเฮ้ย มาดิกันด่าเอ้ยจ้า จ้าสวนแม่งโอเคใช้โล่นี่เหมือนดีขึ้นเยอะเลยกันมันหนึ่งทีก็ตีสวนสเต็ปนี้ใช้ได้ ไอ้ค้างคาวนี่มันอะไรวะ แม่งไอ้กูเกรงนะมันอะไรแดงๆอ่ะกูเสียวมากเลยอะไรแดงๆวะเนี่ย What the fuck <laughs> อุ้ยกูร้อนเสียวโว้ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาแร่แดงก่อนฮ่า เดี๋ยวเอาออก sunflower มันเก็บไว้ทำไมเนี่ย <laughs> ขโมยมันเยอะ อ๋อมันทำเข็มทิศอะไรได้ด้วยมันทำได้หลายอย่างเลยแร่แดงดีแล้วที่ผมเอา โอ เค thank you ไอ้แดงๆนั่นมันอะไรวะ ขวานกูจะพอไหมเนี่ย <laughs> ในการต่อสู้กับแม่งเนี่ย เตรียมโล่ไว้ก่อนนั่นมันอะไรแดงๆอะ What the fuck ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน มันอะไรเออเออ อะไรอ่ะ อ๋อแมงมุมเหรอ มัน ไม่ใช่แค่แมงมุมธรรมดานี่หว่าโอ้โหกลัวขี้แทบลาด แม่งแดงๆมา ตาแม่งส่องสว่างแล้วดูแบบโอ้โหนึกว่าตัวอะไร นึกว่าบอสลงบอสลับอะไรที่ตูไม่รู้ What the fuck หวัดดีเฮ้ย Come on โลผมยังเลือดเต็มอยู่ไม่เป็นไร ใช้สเต็ปกันแล้วตีกันแล้วตีได้ก่อน ถ้าโลใกล้หมดแล้วค่อยว่ากันอีกที เนี่ยมันอะไรกัน อืมซอมบี้ก็โผล่มาเรื่อยๆเลยเว้ย นี่ตู การสำรวจไม่ค่อยจะคืบหน้าผมนะซอมบี้นี่โผล่บานเลย อะไร เราจะพอก่อนไหมโอ้ข้างล่างมีโกเห็นแล้ว ตรงนี้ก็มีไอรอน เออแถวนี้มันก็มีอะไรเยอะอยู่ ไลเมืองเราไลเมืองเราย่า เสียงอะไรวะ จะมาก็มา อืมมีขวาแล้วจามแม่งจามแม่งขวาต้องรอ full power เออฟันสามทีตาย โอเคผมไปเอานี่กัน ก็ถือว่ามาคุ้มแล้วกันเหล็กก็ได้เยอะขึ้นเยอะจริงๆแหละแต่ว่า เป้าหมายหลักไม่ได้วัดดามาจากวัดนะมาจากไหนกันเยอะแยะวะ หันมาทีแม่งล้อมผมเนี่ย อย่า โหล่า แต่รู้สึกว่าดาบใช้ง่ายกว่าขวานเนาะ มันตีรัวและก็เร็วดีระยะก็เหมือนจะไกลกว่าขวานนิดนึงมาหรือความรู้สึกไปเอง เออผมรู้สึกว่า ดาบก็ใช้ง่ายกว่าขวาน <laughs> ผมชอบขวานมากกว่านะแต่ว่าเกมนี้ดาบมันแลดูใช้ง่ายกว่าไงชอบคน ใครยิงตัวอ่ะ เฮ้ยลวงลวงลวง อ๋อ มันมืดจริงๆนะแม่งมองไม่เห็นหาอะไรเลยเอ้ยเดี๋ยวมาดิ โอ้ยสะท้อนไปโดน อ๋อสะท้อนไปโดนแล้วแม่งจะตีกันเองเออ เออสะท้อนธนูมันยิงธนูมาสะท้อนไปโดนซอมบี้แล้วซอมบี้แม่งไล่ไปตบกระดูกเลยเคอย่างฮาโอ้ชิต อีเวนนี่ มาดิ สะท้อนไปโดนหน้าแม่ง โอเคผมเพ่นกันเดี๋ยว หาอะไรกินก่อนไหม เอ่อเสบียงมี โอ้เราจะกลับกันไหมเพราะถ้าตายนี่จะกลับมาถูกไหมวะเนี่ยไอ้ห่ามึงวิ่งออกมาอย่างนี้เลยเหรอวะ ตบแม่งเลยเวน ด้า ดะ ด้าเออ มันออกมาจากไหนวะมันออกมาจากรูนี้เหลือเกินตรงนี้มีซอมบี้ไงจุดเกิดซอมบี้ไงออกจากตรงนี้บ่อยเหลือเกิน นั่นอะไรแดงๆแล้วอ่ะเว้ยตกใจหมดดิฮะ ฟาดแม่งด้วย มันเทศ ไปติดเลยข้างบนวะเนี่ย การสำรวจถ้ำแม่งสยองขึ้นเยอะเลยจากรอบที่แล้วมาผมเนี่ย มันมืดมันน่ากลัวขึ้นเยอะเลย เออมันก็ท้าทายดีแต่แบบอุ้ยกูหลอน โอเค ออกมาได้แล้วผมเนี่ย มาอย่างลึกเลย เออ โอ้ เออ ขึ้นมาถึงบันได โอเค ก็ถือว่าไม่สูญเปล่าผมนะ เราอาจจะไม่ได้ advancement เพิ่ม แต่เราก็ได้แร่อะไรเพิ่มเข้ามา นะ ก็จะมีแร่แดงหลักๆเนี้ยผมนะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาอะไรทำกับแร่แดงนี้แล้วกัน ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรได้บ้าง <laughs> ไปดูก่อน แล้วก็ได้สลามมันหนึ่ง พอเจอสลามตัวหนึ่ง แล้วก็เจอแร่ทอง แล้วก็รอไอรอน ถือว่าไม่เสียหลาย โอเค แต่ก็โอเคผมนั่นคือการไปสำรวจถ้ำเพื่อทำภารกิจแต่ได้แร่มาแทนนะผมนะ ใครชอบคลิปนี้หรือใครแชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะผมนะ ถ้าเกิดใครดู part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะผมนะ part ต่อไปเราคง อืม ต้องสำรวจกันต่อสำหรับนี้ก็ไปก่อน goodbye หน่อย good night พิว